ห่อแล้ว มาเทศกาลกินปลา มากิน เอาอยู่นำหมู่นี้
คาถา
สมัครสมานสมานฉันท์ สร้างการมี
จันปาน นายอำเภอปากชม ในนามของเขตติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตย 168 เป็นการบูรณาการการทำ ขอเรียนเชิญท่านชัยพจน์ จรูญพงศ์
ประธานสมาชิกองค์การบริหารส่วนกิจกรรมสายน้ำสายลม
โอ้โห สิ่งมหัศจรรย์
ชม มหัศจรรย์แห่งชีวิต